รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผู้หญิงทุกคนอยากเกิดมาสวย แต่ก็ไม่มีใครเลือกเกิดได้ เขาว่ากันว่า ความสวยนั้นขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาที่มีมาแต่ปางก่อน แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดมายังไง วิทยาศาสตร์จะช่วยให้คุณสวยขึ้น ผมเคยตั้งคำถามกับคนไข้ว่าอยากสวยเพื่ออะไร หลายคนตอบว่า ถ้าสวยกว่าก็มีโอกาสมากกว่า
คาปูชิโน่เย็นได้แล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
ยินดีครับ โอ๊ย
มองอะไรอ่ะเสียมารยาท
คือ คือผมก็รู้ว่าเสียมารยาทแต่แบบว่า
จ้องอยู่นั่นแหละไม่เคยเห็นหรือยังไง
ไอ้เคยเห็นนะมันก็เคยเห็นนะ แต่เคยเห็นแต่แบบเล็ก ใหญ่ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่
ไม่เป็นไรจ้ะฉันไม่ถือ ของสวยๆงามๆเนี่ยใครเขาก็อยากมอง
ถ้าอย่างนั้นผมขอซูมได้ไหมครับขอบคุณครับ
ไอ้ฮักเก่านี่มันนี่เลยไปล้างแก้วหลังร้านไปเลยน่าเกลียด
เจ้า บั่มเหลือเกิน มันเริ่มเลย
ก็น่าเห็นใจนะคะ แถวนี้ก็คงจะมีแต่อะไรเดิมๆไม่น่ามอง
นานๆทีน้องเขาจะได้เห็นสินค้าแบร์กับดินนะคะ ก็คงต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา
นี่ นี่แกเปรียบเทียบว่านมฉันเหมือนสินค้าแบเกอรินเหรอ ฮะ
บิวตี้ หมอพี่นานไหม
พี่หมอคะ พี่หมอ
อ๋อ นี่ไงบิวตี้น้องสาวเพื่อนที่เคยเล่าให้แองจี้ฟังครับ
เคยเล่าให้ฟังตอนไหนอะคะแองจี้ไม่เห็นจำได้เลยอะนี่ หมอลืมหรือเปล่าอะ
พี่หมอเล่าเรื่องที่เรากิ๊กกันให้เขาฟังได้เหรอคะ
ก็แองจี้นี่น้องบิวตี้เป็นน้องสาวของหมอล็อตไง
เรื่องหมอล็อตอะแองจี้จำได้แต่ว่าเรื่องน้องสาวหมอล็อตเนี่ยแองจี้ไม่เห็นเคยได้ยินเลยอะ
เออที่บอกพี่ว่าจะมาขอปรึกษา เรื่องอะไรนะพี่จำไม่ได้อะ
ก็เรื่องจมูกนี่ไงคะพี่หมอ พี่หมอช่วยบิวตี้ด้วยนะคะ นะคะนะคะ
อ๋อได้ครับ บิวตี้ ทำไมอ่ะ พี่ว่ามัน ดูดีจะตายไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
บิวตี้ไม่ได้ห่วงค่ะว่ามันจะดูดีหรือไม่ดูดีอะแต่ว่าบิวตี้ว่ามันไม่สวยอะค่ะพี่หมอ
คือพี่ว่ามันสวยจะตายนะทำให้บิวตี้สวยขึ้นตั้งเยอะ
มัน ไม่ค่ะพี่หมอ มันยังโด่งไม่พอค่ะพี่หมอช่วยบิวตี้ด้วยนะคะแบบเสียเท่าไหร่บิวตี้ก็ยอมจริงค่ะ
พี่เข้าใจนะ แล้วก็อยากช่วยจริงๆแต่ว่าโรงพยาบาลนี้มัน ไม่มีแผนกศัลยกรรมเพื่อความงาม เรามีแค่ศัลยกรรมตกแต่งเพื่อแก้ไขความบกพร่องอย่างที่เห็นนี่แหละ
บิวตี้คิดผิดจริงๆนะคะ โปรโมชั่นเนี่ยมันบอกว่าทำนมเนี่ยแถมทำจมูกเนี่ยนมมันก็รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ค่ะพี่หมอมันแข็งๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะไม่เชื่อพี่หมอลองจับดูสิคะ
อ๋อ
จับสิคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับคือ พี่เข้าใจบิวตี้ คนที่ทำมาแรกๆก็จะรู้สึกอย่างนี้ทุกคนแหละว่ามันแข็งบ้างอะไรบ้างนะแต่ว่า มันต้องใช้เวลาในการนวดไปเรื่อยๆ เพื่อที่มันจะได้นุ่มแล้วก็เข้ากับเราไง
ถ้าอยากจะมองก็มองเลยค่ะ บิวตี้ทำไมคนมองอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ สวยดีค่ะ ทำมาแพงไหมคะ
คู่นี้เกือบแสนค่ะ
เกือบแสน
ยังไม่หมดนะคะ ทั้งตัวเนี่ยหมดไปครึ่งล้านค่ะ
ครึ่งล้าน โอ้โห น้องลงทุนตั้งครึ่งล้านเพื่ออะไรอะคะ
อ้าวพี่เป็นผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยสิคะ นี่เมื่อก่อนตาบิวตี้ก็มีแค่ชั้นเดียวนะคะทำมาสองชั้น ตาก็เลยแบ๊วขึ้น แล้วถ้าใส่ big eye แล้วมองจิกผู้ชายนะคะ และถวยทุกลายค่ะ
อ๋อ เพื่อผู้ชายก็เลยอยากหยุดสวยเหรอคะ
ถูกค่ะ เป็นผู้หญิงเนี่ย ถ้าเราสวยเนี่ย เราก็มีโอกาสทั้งเรื่องงานและก็เรื่องผู้ชายค่ะ งานก็จะเป็นพวกงานอีเวนต์งานโชว์ตัวโฆษณา แต่ถ้าให้เขาเลือกนะคะ ระหว่างป้ากับบิวตี้เนี่ย ป้าว่าเขาจะเลือกใครล่ะคะ
ก็ต้องเลือกคนที่มีความสามารถมากกว่าสิคะ
ผิดค่ะ ร้อยทั้งร้อยเนี่ย เลือกผู้หญิงที่นมโตกว่าค่ะ
อ้าวคุณแก้ว ทำไมวันนี้ดูหน้าหมองๆไม่สดใสเลยอะครับ
สดใสจะตาย เติมถามอะไรหน่อยได้ไหม ระหว่างผู้หญิงเซ็กซี่กับผู้หญิงฉลาดอะผู้ชายส่วนใหญ่เลือกใคร
เอ่อ เลือก ก็เลือกเลือกเอ่อ
เติมทำไมคิดนานจังอะลังเลอะไรอยู่ฮะ
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณแก้วอะให้เลือกเอาไปทำอะไรอะครับ
แฟน
ถ้าเป็นแฟนก็เลือกเซ็กซี่ครับ
เฮ้ยทำไมอะ
ก็ ผู้ชายส่วนมากไม่ชอบผู้หญิงฉลาด
บ้าทำงานเลยป่ะ น่าเกลียดอ้าวเติมไม่ลงส่งแก้วรีบๆก่อนเนาะ
ก็แกเห็นฉันสวยกว่า เซ็กซี่กว่า พี่หมอสนใจฉันมากกว่า แกจะทำร้ายฉันใช่ไหม
แกตาย